โทรมาลามันไม่สบาย
เอาไปเก็บเลย เอามาทำอะไรเนี่ย ซื้อไปทำอะไรลูก ฮะ ไปดูนมดีกว่าปะไปดูนมดิกินนมอะไรปะ
หลับอีก
อ๋อ
น้อย
ไปดูนมที่มีนมไหมลูกกินนมอะไรเปล่า อันบนก็มีไม่ไม่หยิบอันบนหยิบอันล่าง
หยุดเพราะมีคนคิดถึงเยอะ ไปถอดเสื้อที่ไหนมาเนี่ย
เออไม่ใช่บอลมั้งไม่ใช่บอลมั้งลูก ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ดูดิ ไม่ใช่บอลไม่ใช่บอลวาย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  นาฬิกา นาฬิกาค่ะ นาฬิกา นี่บอลอยู่นี่บอลอยู่นี่ นี่บอลอยู่นี่ลูกบอลอยู่นี่ อันนี้ไม่ใช่บอลเก็บเก็บ โอเค อ่ะอันนี้บอล เอ้ย เอ้ยบอลเอาไว้เตะเงี้ยเตะไงนะ เอ้ยเฮ้ย ไปยัง ไม่ได้ จะติดคอ อันนี้เด็กกินไม่ได้ เก็บ เหมือนกัน อันนี้เด็กก็กินไม่ได้ เก็บ อันนี้เด็กกินได้ไหม อันนี้เด็กกินได้ไหมลูก กินได้ เอากี่อัน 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 อันเดียว เออเออเออ